วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 18 กันยายน พุทธศักราช 2559 เมื่อคืน ฝนตกแรงนะลูกหลานแต่ไม่นาน ที่เขาว่าดีเปชั่นจะเข้ามาช่วงแล้วเนี่ยฝนตกมากอยู่แต่ฝนมีแต่ลินพรำๆฝนไม่ลงเม็ดใหญ่เมื่อคืนนี้รู้สึกว่าฟ้าร้องฝนลงเม็ด ฝนตกแรงเมื่อคืนนี้ แต่ไม่นาน <coughs> ถ้าหากมันนานสัก 2-3 ชั่วโมงเนี่ยคงจะได้น้ำ มากอยู่เมื่อคืนนี้ แล้วก็เมื่อวาน วันที่ 17หลวงพ่อได้ไป วัดโพธิสมภรไปงานของ พันตรี ปัจจัยนารินรัก เป็นโยม ขององค์หลวงตาที่ <coughs> ได้พินัยกรรม นี่หลวงตาจุตินิพพานท่านมอบพินัยกรรมให้ โยมมีอยู่5 คนพระมีอยู่4 องค์รวมแล้วเป็น9ศรัทธาญาติโยมไปแล้ว1 คนละ เป็นพระไป2 <laughs> ไปสู่ปรโลก หลวงพ่อก็เลยพูด เล่นเจ้นจริงๆให้เป็นแนวความคิดว่า ใครจะเป็นคิวต่อไป <laughs> มันเป็นคิวจริงๆนะ ใครจะเป็นคิวต่อไป ยังเหลือพระอยู่2 องค์ยังเหลือโยมอยู่4 คน <coughs> นี่แหละ อันนี้ก็คือ เมื่อวานก็ไป หลวงพ่อก็ขึ้นไปเป็นองค์แสดงธรรม ปารบเรื่องงานปารบคน แต่หลวงพ่อก็ได้อ่าน พินัยกรรมของ หลวงตานะให้ท่านเสียงอ่าน เพื่อให้ศรัทธาญาติโยมศิษยานุศิษย์ขององค์หลวงตา ควรจะประกาศเกียรติคุณ ที่หลวงตา ไว้เนื้อเชื่อใจมอบความไว้วางใจ ท่านจนเขียนเป็นพินัยกรรมให้ โยมคนนี้หลวงพ่อก็ได้อ่าน ให้ อ่านให้ฟังได้ถ้าไม่อ่านก็ไม่มีใครรู้นะ ควรจะโค้งสุดท้ายแล้ว ควรจะ อ่าน ประกาศเกียรติคุณ ผู้ที่ได้ทำคุณงามความดี กับวัดวาศาสนากับองค์หลวงตา ไปที่ไหนๆเวลาหลวงตาไปเทศนาว่าการ ไปเรื่องทองคำแล้วก็ โยมคนนี้ไปว่า ไม่เคยคาดเลยตามหลวงตาไปตลอด เป็นผู้ดูแลเรื่องจตุปัจจัยเรื่อง คนมาบริจาคเท่าไหร่ ท่านก็เป็นคนเก็บหอม เก็บให้องค์หลวงตา เป็นหูเป็นตาให้องค์หลวงตา บัดนี้ถึงข่าวสุดท้ายของท่านอายุ80 ปี เพิ่ง มรณะ <coughs> เมื่อวันที่13ที่ผ่านมา แล้วก็เผาประชุมเพลิงวันที่17นะ เมื่อวานนี้จากนั้นหลวงพ่อเองก็ได้เข้าไปกราบ คารวะ เจ้าคณะจังหวัด และอุดรของเราแต่ก่อนท่านเป็น ได้พระราชวรารังการแต่วันที่12สิงหา เป็นวัน แม่ท่านก็ได้เลื่อน ยศ เป็นพระเทพมงคลนายกแต่หลวงพ่อจะไม่ผิดนะ ได้เป็นขั้นเทพละ ท่านเจ้าคุณเราก็ไปกราบคารวะท่าน ได้ถามไถ่เรื่องราวต่างๆที่เราอยากจะรู้เราจะทราบท่านก็ชี้แจงอะไรให้ฟัง ใช้อยู่กับท่านนานพอสมควรแล้วก็ออกมาเมื่อวาน มาถึงวัดโอ้มืดค่ำ นี่แหละ ภาระธุระ ศาสนกิจของหลวงพ่อนะคณะทาญาติโยมลูกหลาน แต่ไม่รู้จะได้ไปได้กี่น้ำ เพราะ อายุสังขารขนาดนี้แล้ว แต่ท่านเจ้าคุณเองท่านก็บอกว่าวันนี้ท่านจะเข้า อุโมงค์เอ็กซเรย์แล้ววันนี้ ที่ไปถามท่าน ท่านก็ เป็นรุ่นพี่ของหลวงพ่อเองสองหรือ3 ปีหรือไม่น่าจะเกิน4 ปีนะ ท่านเจ้าคุณ นี่แหละอายุปูนนี้แล้ว ถ้าจะว่าไปแล้วถ้าหากว่าเป็นน้ำมันมีแต่ไหลไหลไหลดิ่ง ไหลดิ่งไหลไหลเร็ว อายุ35 40เนี่ยคล้ายๆกับว่า คำตัวตรง แต่ตอนนี้พอ40กว่าขึ้นไปเนี่ยนะ น้ำเริ่มไหลแล้วนะตอนนี้ไหลดิ่งลงไป ถึง50-60 ปีเข้าไปแล้วนะไหลแรงนะ แต่ที่ยังไงก็ตามให้พวกเรารู้เอาไว้ว่า ร่างกายสังขารนี่เราจะใช้ไปนานสักเท่าไหร่ ที่บอกกล่าวนี่คือเพื่อบอกกล่าวไม่ให้พวกเราตั้งอยู่ในความประมาทจนเกินไป ชีวิตของเรามันมีจุดจบ ไม่มีใครที่จะ หลีกลี่หนีพ้นไปได้ แต่การทำมาหาเลี้ยงชีพการทำมาค้าขาย การแสวงหาทรัพย์เงินคำทรัพย์สมบัติอันนั้นเราไม่ว่ากัน ให้แสวงหาเต็มที่เพราะสมบัติมันมีอยู่ในโลกนี้ แต่เราจะไปหาแต่ทรัพย์สมบัติอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้มอง วางแผนอนาคตของตนเอง อนาคตคือไงคือปรโลกภายภาคหน้า การแสวงหาทรัพย์เป็นการ เพื่อเลี้ยงชีพในชาติปัจจุบัน แต่เราแสวงหามันอย่างมาทำบุญในวันนี้แหละอันนี้เป็นการ ทำเป็นการ วางแนววางแถว ทำบุญไว้เพื่อสั่งสมเงินคำทรัพย์สมบัติ เข้าสู่จิตใจเพื่อไปปรโลกภายภาคหน้า ถ้าพูดอย่างนี้เข้ามาเหมือนกับ <coughs> หลวงพ่อที่กำลังพูดเห็นแก่ตัวอยากจะให้ศรัทธาญาติโยม มาทำบุญทำทานกับตนเอง แต่ตามไม่จริงพวกลูกหลานคิดดูให้ดีก็แล้วกัน ชีวิตทั้งชีวิตของหลวงพ่อเนี่ย ตั้งแต่อายุ11-12 ปีเข้ามาฝากฝังชีวิตไว้ในพระพุทธศาสนา หลวงพ่อหวังเพื่ออะไรหลังหวังเพื่อหวัง วางแผนไปประโลกภายภาคหน้า หลวงพ่อไม่ได้หวังอยู่ในปัจจุบันปัจจุบันอะไรก็ได้อยู่ยังไงก็ได้ อย่างชีวิตของพระชีวิตของนักพรตนักบวช มีผ้าไตร สามผืน แล้วก็มีบริขาร8แล้วก็ปัจจัยตามมีตามเกิดฉันมื้อเดียว อยู่กุฏิหลังเดียวอยู่องค์เดียว ชีวิตของพระ อย่างพวกเราท่านทั้งหลายเห็น พวกคณะสัตยาญาติโยมทำอย่างนี้ไม่ได้ทำอย่างหลวงพ่อทำไม่ได้ เราก็เป็นฆราวาสญาติโยม ทำมาหาเลี้ยงชีพแต่ถึงยังไง มาหาหลวงพ่อหลวงพ่อก็จะต้องแนะนำบอกกล่าวว่าลูกหลานเอ้ยหลวงพ่อได้ศึกษา ได้ปฏิบัติมาได้ศึกษามา ถึงนั้นแหละถึงแต่อายุน้อย อายุ11-12 ปีถึงอายุ72 ปีปีนี้แหละ ที่ฝากฝังชีวิตไว้ในพระพุทธศาสนา เกือบ60 ปี 50 กว่าปีเกือบ60 ปีรวมทั้งเป็นสมณเณรทั้งเป็นพระด้วย นี่แหละหลวงพ่อได้ศึกษามาตลอดหลวงพ่อเองก็มั่นใจ และก็ครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อเองหลวงปู่หลวงตาที่หลวงพ่อเข้ามาศึกษา ท่านก็คงอยากจะมีความสุขเหมือนกับลูกหลานเหมือนกันนั่นแหละใครจะไม่รู้จักความสุข กินอาหารหลายมื้อมีร้องรำทำเพลงสนุกสนาน หาเงินคำทรัพย์สมบัติมีครอบมีครัวมีลูกมีหลานมีสามีภรรยา ท่านก็คงอยากจะมีความสุขเหมือนกันแต่มองดูแล้วนะความสุขอย่างนั้นเป็นความสุขที่ไม่ถาวร ท่านก็เลยมองปลีกตัวออกมาเป็นนักพรตนักบวชอย่างที่พระพุทธเจ้าเป็นตัวอย่าง พระพุทธเจ้าของเราท่านรู้ไหมความสุขในเวียงวัง คือความสุขคืออย่างไร แต่ท่านมองดูแล้วความสุขในเวียงวังใช่มีความสุขจริงแต่อนาคต ปู่ย่าตายาย ตระกูลของท่านไปไหนหายไปไหนหมด ผู้ที่มีอายุมาก จนร่นลงมาร่นลงมาเกือบจะถึงท่านอยู่แล้ว แล้วท่านเหล่านั้นไปไหน ท่านก็คงจะมองดู มันหาความสุขไม่ได้ ต้องเสาะแสวงหาทาง ต้องเสาะแสวงหาทาง ถ้าหากว่าอยู่อย่างนี้ต่อไป แก่เจ็บตายมรณะภัยต้องมาถึงเราแน่ เราต้องควรจะหนี นี่แหละพระองค์จึงได้ พิจารณาถี่ถ้วนทุกอย่างแล้วนะขนาดพระพุทธเจ้าขนาดนั้นเป็นกษัตริย์ขนาดนั้นนะ เสียสละออกจากเวียงวัง ถ้าว่าทุกวันนี้ถ้าว่าคนที่ไม่มีความไม่มีอุดมการณ์ในจิตใจ อย่างพวกเราท่านทั้งหลายเห็นเขาก็โอ้ เป็นประสาทหรือเปล่าเขาคงจะว่าอย่างนั้นแหละนะ แต่ที่นั่นอุดมการณ์ของท่านเนี่ยเหนือกว่าเรื่องราวต่างๆทั้งหมด ไม่ยอมว่าเสียหน้าเสียตาได้หน้าได้ตาเสียลาภเสียยศ จะคนจะติฉินนินทายังไงไม่สน เพราะมีอุดมการณ์ในจิตใจ เพราะนั้นท่านจึงหนีออกจากเวียงวัง นี่แหละอันนี้คือบรมครูของพวกเรา เพราะนั้นอย่างครูบาอาจารย์ของพวกเราอีกก็เหมือนกันตั้งแต่หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นครูบาอาจารย์จนมาถึงหลวงพ่อนี่แหละ หลวงพ่อก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน เพราะว่าการมี เงินคำทรัพย์สมบัติ สั่งภายนอกก็ดี แต่อย่าลืมตัว อย่าพร้อมกันก็ให้ประกอบคุณงามความดีไปด้วยเนี่ยมาหาหลวงพ่อหลวงพ่อก็บอกอย่างนี้นะทีนี้ พอมาหาหลวงพ่อหลวงพ่อบอกลูกหลานการเสาะแสวงหาทรัพย์ก็ดี แต่อย่าลืมตัวจนเกินไปเนอะ ควรจะวางแผนอนาคตของตนเองต่อไปในภายภาคหน้าอนาคตของเรา พบหน้าชาติหน้ามีนะ ไม่ใช่ว่ามีแต่ชาติเดียว พระพุทธเจ้าท่านตรัสท่านบอกเอาไว้จากนั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตา ที่ท่านเข้าไป อยู่ป่าดงพงไพ่อยู่ถ้ำ อยู่ในที่รกชัดอยู่ในป่า ดงพงไพ่ทั้งหลายท่านไปภาวนาของท่านจนถึงตลอดหลวงพ่อเนี่ยนะ หลวงพ่อก็ภาวนาของหลวงพ่อเหมือนกัน ในเมื่อเราภาวนาทำจิตใจให้สงบตามแนวแถวของพุทธะ ที่ท่านได้ค้นคว้าศึกษาอยากจะรู้ ว่าตายแล้วเกิดและตายแล้วสูญอย่าไปคาดคะเนอย่าไปประมาณการ อย่าไปเดา วิธีการที่จะอยากจะรู้ให้นั่งภาวนานะ ผู้ปฏิบัติเท่านั้นจึงจะรู้ได้ ไม่ใช่ผู้ประมาณการไม่ใช่ผู้เรียนรู้แล้วก็จะรู้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่วิชาเรียนรู้เรียนรู้นะคือปริยัติ เมื่อเรียนรู้แล้วก็ลงมือปฏิบัติ และก็ผลแห่งการปฏิบัตินั่นละจึงจะรู้จริง อันนี้ไม่ใช่ว่าเรียนแล้วจะรู้เลยไม่ใช่นะหลักนี่นะหลักวิชาการนี้ แต่วิชาการอื่นพอรู้แล้วก็รู้แล้วก็ปฏิบัติ ก็ได้เงินอันนี้ก็เหมือนกัน เรียนปริยัติแล้วก็ลงมือปฏิบัติ และปฏิเวทคือผลแห่งการปฏิบัติท่านจะรู้ได้ด้วยตนเอง นี้ก็เหมือนกันนะขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ ที่หลวงพ่อบอกกล่าวนี่ก็นี่นะวิธีอยากพิสูจน์อยากจะรู้ก็ให้นั่งภาวนาตามแนวแถวของพุทธะจากนั้นจิตใจเข้าสู่ความสงบเมื่อจิตใจเข้าสู่ความสงบแล้ว นั่นแหละพวกเราจะรู้ได้ด้วยตนเองว่ากายกับใจ ตัวไหนไปเกิด มันไม่สูญนะแต่นี่ ร่างกายเนี่ยสูญแน่ๆอย่างเมื่อวานเนี่ยไปเผากันแล้วสูญละ แต่นามธรรมคือจิตใจนั่นน่ะตัวผู้รู้รู้อยู่นั่นน่ะจะออกจากร่าง เมื่อออกจากร่างนั่นน่ะบุญกุศลน่ะจะเป็นเพื่อนสอง เป็นเพื่อนพานำดวงวิญญาณนั้นไปสู่ปรโลกภายภาคหน้าถ้าว่าใคร ทำสิ่งที่ มันไม่ดี คิดไม่ดีทำไม่ดีพูดไม่ดี กรรมตัวไม่ดีนะจะเข้ามาสนองเข้ามาเป็นเพื่อนสองของดวงวิญญาณนั้น ถ้าว่าพวกเราทำกรรมดีสั่งสมบุญกุศล บุญกุศลทั้งหลายจะเป็นเพื่อนสอง พาจิตใจดวงนั้นล่ะไปสู่ความสุขความเจริญต่อไปภายภาคหน้า เพราะนั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาท่านแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวลูกหลานทุกคน เนี่ยอย่าตั้งอยู่ในความประมาทประกอบคุณงามความดี เอาคุณงามความดีบุญกุศลนะเข้าสู่จิตเข้าสู่ใจของพวกเรา เอาเถอะเมื่อเรา พิสูจน์ยังไม่ได้พวกเราก็ควรจะเชื่อ บุคคลที่ควรเชื่อ ศรัทธาคำนี้นะเราเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อ เชื่อบุคคลที่ควรเชื่อนะ เชื่อพระพุทธเจ้า เชื่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตา หลวงปู่ต่างๆอย่างเชื่ออย่างหลวงพ่อพูด ถึงจะพิสูจน์ยังไม่ได้ก็เชื่อหลวงพ่อไว้ก่อน แต่อีกสักวันหนึ่งเราจะพิสูจน์ด้วยตนเอง เราก็พยายามพิสูจน์ด้วยตนเองอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว ในเมื่อพิสูจน์แล้วเนี่ย เราจะรู้แจ้งเห็นจริงในตัวของพวกเราเองเพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะคณะทาญาติโยมพระเณรลูกหลานทุกองค์ ให้ประกอบคุณงามความดีอย่าตั้งอยู่ในความประมาทสั่งสมบุญกุศลเอาไว้ ตายแล้วไม่สูญตายแล้วเกิดอีก บาปบุญคุณโทษมีจริงนรกสวรรค์มีจริงทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ทำชั่วแล้วจะดีได้ยังไงทำดีแล้วจะชั่วได้ยังไง เพราะกรรมคือการกระทำในหลักของพุทธศาสนาเน้นเรื่องกรรมคือการกระทำ ทำดีแล้ว ต้องได้ดีทำชั่วแล้วต้องชั่วนะ เพราะนั้นขอให้พวกเราลูกหลานทุกคนนะ สรุปแล้วคือไม่ให้ตั้งอยู่ในความประมาทการแสวงหาทรัพย์ก็จำเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลเข้าสู่จิตเข้าสู่ใจก็จำเป็น เนี่ยแต่บางคนก็บอกว่าการทำบุญเหมือนกับครูบาอาจารย์พระสงฆ์เนี่ยโน้มน้าวมาหาตนเองไม่ใช่ ตัวของท่านเองพวกเรามาทำได้ไม่ทำอย่างหลวงพ่อเนี่ย มาอยู่อย่างนี้อยู่ได้ไหมถ้าอยู่ได้ก็ดี บวชกันด้วยกันทุกคนเอาใครจะมาเลี้ยงเอาเทวดาจะมาเลี้ยงให้บวชกันแล้วกันนะให้ทดลองดู ไม่ต้องคิดมากนะ แต่ขนาดหลวงพ่อเนี่ย หลวงพ่อยังไม่ได้คิดมากไม่ได้ทำไร่ทำนาทำรั้วทำสวนหลวงพ่ออยู่อย่างนี้ ก็ไม่เห็นมีอะไรศรัทธาญาติโยมหมด คนนั้นมาทางคนนี้มาคนนั้นเอาหงอาหาร จตุปัจจัยมาถวาย แต่หลวงพ่อก็ไม่ได้คิดถึงจะได้มาขนาดไหนก็เถอะนะ ถึงจะเป็นวัดศาลาใหญ่อย่างนี้ก็เถอะแต่ในใจของหลวงพ่อหลวงพ่อคิดในใจนะหลวงพ่ออินเอ้ย ถึงจะมีมากขนาดไหนก็เถอะกระดูกหลวงพ่ออินก็ยังเอาไปด้วยไม่ได้อีกสักวันหนึ่งจะต้องทิ้งฮะ หลวงพ่อคิดในใจอย่างนั้นนะลูกหลานนะ ผลถึงจะมีอะไรมามากก็เถอะกระดูกตัวเองก็ยังเอาไปด้วยไม่ได้จะภาษาอะไรเรื่องศาลงศาลาศรัทธาญาติโยมลูกศิษย์ลูกหา ของภายนอกนะ พึงถึงคราวนั้นไปตามลำพังดีกับชั่วอย่างที่ว่านะบุญกับบาปเท่านั้นเป็นเครื่อง พานำไปสู่ปรโลกภายภาคหน้าเพราะฉะนั้นให้ทำแต่กรรมดี คิดดีทำดีพูดดีนั่นแหละดีนั่นแหละจะพาไปสู่ความสุขถ้าจิตใจของเราบริสุทธิ์หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสเป็นพระอรหันต์นั่นนะเลิศประเสริฐที่สุดนะลูกหลานนะตามแนวแถวของพุทธะนะ ตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรรับพรนะทีนี้นะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจาตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโส ยถา สาพิ ติโย
วิวานชัน
ตุสาภาโรโค วินาศตุมาเต ภาวัตวันตรายโย สุขีทิ ทายุโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสานิจ วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโนสุขัง ปาลังยัสสะสัทธาตถากาเต อาจาราสุปฏิทิตา สีลัญจายัสสะกันรยานังอริยกันตังปะสังสีตัง สังเขปาสาโดยัสสะทีอุชุภูตันจดัสนังอาดาลิโตติตังอาหูอาโมคันตัสสะชีวิตัง ตัสสมาสถานจะสีลัญจาปะสาดังธรรมดัสนัง อาโนยนเชตเมธาวีสรังบุทธานาสาสนันติภวตุสัพพมังกาลัง
อาคันตุสัพพเทวตา สัมภพุทธานุภาเวนะ
สดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกาลังราคันตุสัพพเดวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกาลังราคันตุสัพพเดวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต